สวัสดีนักเรียนของครูขนมนะครับ วันนี้ครูขนมก็จะมาสอนวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่3เนาะ ในบทเรียนเรื่องสระพยัญชนะและวรรณยุกต์เนาะ ไปกันเลย เราก็มาถึงบทเรียนที่3แล้วเนาะเรื่องแรกคือ รอเรือลอลิงเรื่องที่2คือเสียงสระเรื่องที่3มาถึงคิวแล้วก็คือเรื่องไตรยางศ์นะครับเราไปดูกันว่าไตรยางศ์คืออะไร ก่อนอื่นเลยครูก็ต้อง ขอแนะนำตัวชี้วัดก่อนเนาะในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่3รายวิชาภาษาไทย ตัวชี้วัดที่ททหาร 4.1 ป 3/1 เช่นเคยก็คือเขียนสะกดคำและก็บอกความหมายของคำได้จุดประสงค์ของครูหนมก็เหมือนเดิมคือนักเรียนสามารถอ่านออกเขียนได้ครูก็ happy แล้วลูกเอ้ย ทีนี้เรามาดูกันว่าไตรยางศ์คืออะไรไตรยางศ์หรืออักษร3หมู่มันคือระบบการจัดหมวดหมู่อักษรไทยเนาะเฉพาะรูปของพยัญชนะเท่านั้นนะตามลักษณะการผันวรรณยุกต์ของพยัญชนะแต่ละหมวดนั่นเองซึ่งเนื่องจากพยัญชนะไทยเนี่ยเมื่อกำกับด้วยวรรณยุกต์ตัวใดตัวหนึ่งแล้ว มันจะมีเสียงวรรณยุกต์ที่แตกต่างกันออกไป การจัดหมวดหมู่พยัญชนะทำให้เราเรียนภาษาไทยง่ายขึ้นด้วยเหตุนี้เองจึง เชื่อกันว่าในขั้นแรกเนี่ยการแบ่งหมวดหมู่พยัญชนะเนี่ยน่าจะเกิด เพื่อให้เป็นประโยชน์ต่อการแต่งตำราการเรียนการสอนภาษาไทยของเรียนนั่นเอง เขาว่าแบบนี้เนาะ อันนี้ครูขนมเพิ่มให้ คำว่าไตรยางศ์เนี่ยมาจากภาษาสันสกฤตเนาะ มาจากคำว่าไตรซึ่งแปลว่าสามร่วมกับคำว่าองค์ซึ่ง แปลว่าส่วนดังนั้น เอามารวมกันคำว่าไตรยางศ์ก็เลยหมายถึงสามส่วน ที่ว่าสามส่วนคืออะไรไปดูกัน ที่ว่าสามส่วนเนาะไตรยางศ์เนี่ยมีการจัดหมวดหมู่เพื่อแบ่งพยัญชนะไทยออกเป็น3ประเภทดังนี้ประเภทที่1อักษรสูงมีทั้งหมด11ตัวได้แก่ ขอไข่ขอขวดฉอชิงถอฐานถอถุง ผอพึ่งฝอฝาสอสลาสอวรสีสอเสือและหอหีบเนาะมีทั้งหมด11ตัว ส่วน ประเภทที่2คืออักษรกลางอักษรกลางเนี่ยมีแค่9ตัวเท่านั้นตัวแรกได้แก่กอไก่จอจานดอชดาตอประตักดอเด็กตอเต่าบอใบไม้ปอปลาและออ่างนั่นเองครับ ประเภทสุดท้ายประเภทที่3คืออักษรต่ำมีมากกว่าใครเขาเลยมีถึง24ตัวได้แก่ คอควาย คอคนคอระฆังงองูชอช้างสอโซ่ชอกระเชอยอหญิงทอมันโททอผู้เฒ่านอเนนทอทหารทอธง นอหนูพอพานฟอฟันพอสำเภามอม้ายอยักษ์รอเรือลอลิงวอแหวนลอจุฬาและหอนกฮูก และเขาก็ว่ากันว่าการจัดหมวดหมู่อักษรไตรยางศ์นั้นมีหลักฐานปรากฏครั้งแรกในหนังสือจินดามณีเลยนะหนังสือจินดามณีคือหนังสือเรียนเล่มแรกของประเทศเรานะลูกเมื่อครั้งกรุงศรีอยุธยา เข้าใจว่าเป็นผลงานของพระโหราธิบดีซึ่งท่านเนี่ยแต่งถวายสมเด็จพระนารายณ์มหาราชแต่ก็ไม่ได้ปรากฏนะครับว่ามันเป็นหลักฐานที่ชัดเจนสำหรับเรื่องนี้ แต่เราก็ เขาว่ากันมาเนาะ ต่อไป เรามาดูประโยคช่วยจำหมวดหมู่ไตรยางศ์กันนะหมู่แรกก็คือ อักษรสูง ก็จะมีทั้งหมด2อย่างให้เราเลือกอย่างแรกคือของของฉันถูกเผาฝังเสียหายอันนี้คือหมวดแรกเนาะหรือเธอจะจำอันนี้ก็ได้ผีฝากถุงข้าวสาร ให้ฉันอันนี้คือหมวดอักษรสูงเนาะหนูสามารถไปท่องจำได้เลย ต่อมาประโยคช่วยจำของ อักษรกลาง ง่ายมากอันนี้ครูก็จำได้ตั้งแต่เด็กแล้วก็คือไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่งง่ายใช่ไหมล่ะ แต่สำหรับครูขนมแล้วครูว่าอันนี้ง่ายกว่าเนาะประโยคช่วยจำอักษรต่ำง่ายๆเลยลูกก็คืออันที่เหลือจากอักษรสูงอักษรกลางเมื่อกี้นี้ที่เหลือเราก็เป็นอักษรต่ำหมดเลยเนาะมีตัวอะไรบ้างก็ย้อนกลับไปดูต้นคลิปได้เลยเนาะ เมื่อเรียนจบบทเรียนไตรยางศ์ของครูไปแล้วครูขออนุญาตสั่งการบ้านเหมือนเดิมเนาะ <laughs> ไม่ต้องขี้เกียจกันล่ะ ให้นักเรียนเขียนไตรยางศ์หรืออักษรสามหมู่เนี่ยลงในสมุดวิชาภาษาไทยของครูด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัดครูให้ทั้งหมด10คะแนนไปเลย อย่าลืมส่งกันนะ เป็นยังไงกันบ้างนักเรียนวันนี้สนุกกันไหม กับเรื่องไตรยางศ์ของครูเดี๋ยวพบกันใหม่ ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย แล้วเจอกันสวัสดีครับ